ดกับตายนายกับข้า ก่อกันมา แต่ลูกจอกน้อเมน โอ้ยน้อแม่เมืองบ่ตายนั่นบ่พอแม่นหาได้ก็บ่มี นี่ละน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายและเป็นเจ้า เหลือเป็นสงน้องก็สมค่าอีแม่เอ้ย โอ้ยน้อแม่เป็นเจ้าไรเจ้านางกำมาก่อนโพตำต่อยกะหามุมดอกบิงมอด โอ้ยน้อแม่เพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละควันนังน้อแม่น้อ แม่เอ้ยแม่แนว หมู่นั้นสายหยังเขาแสดงดอกแตงเองให้เป็นเรื่อง บาดคุณแม่ ละเอียดอาถาก่อนนี้แล้วตายจนมืด ตายจนเตียงเลียอยู่ ยัง แต่จากเขาน้อแม่น้อง แม่เอ้ยแม่ตายจากโลกจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่ละเอียดเอ้ยแม่มาตายไปแล้วโลดบอกคือตั้งแต่ตอนจะไปฆ่า บ่มีมือที่กลับมา บ่มีมือที่ปืนตื่นอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่บาดบาดให้ยันอื่นเพิ่นไปหาเจ้าข้างก็ยังคงดอกเต้ามา แม่เอ้ยแม่ขันมาเจ้าไปให้ ยังสิได้กลับมา ขันแมวไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาทรมันไอ แนวว่าแมวมาตายบ่มี มือสิเปิ้นตื่น แม่เอ้ยแม่บ่มีมือว่าสิเปื่อนขึ้นมาได้ดอกดังหลัง แม่ละเอียดเอ้ยโอ้ โอ้ยเจ้าสั่งไปบังบัง แม่เอ้ยแม่เจ้าสั่งไปบังบัง บ่เหลียวหลังขึ้นมาสั่งอีแม่เอ้ย ขันบ่เอิญสังไก่โอ้พอเอิญดอกสังไก่ นี่ยังไปตั้งแต่พอโสโพธ เบญจเทพนรงใจ ตลอดทั้งโลกทั้งหลายเจ้านี้ละไว้ให้ให้หำละกำอก หาความสุขบ่ มีเลย แต่เจ้าตายไปแล้ว ตกกลางคืนลูกกับฝันยันนา กลางเว้นมา เบิ่งแต่ลูกที่แม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ลูกของแม่ลูกทั้งหลาย ยกมาจูบข้างขวาย่อมาจูบข้างซ้ายใบแล้วบ่อยากบางนี่ในแม่นี่พอสุโคตกับลูกสาวลูกเขย ลูกซ้ายลูกสะใภ้หลานสาวหลานซ้ายคิดหอดหลายจังได้สร้างอุทิศส่วนกุศลอาม ให้แม่มา รองรับกะส่วนบุญนอกน้ำด้วย แม่นแม่ทรมานไหม อยู่ทางใดน้อง ก็แล้วอย่าเด้อแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่อยู่หน้าโลกเหลือฟ้า ฝ่ายตัวเจ้าดอกวันมา แม่ละเอียดเอ้ยแม่นแม่มาหอดแล้วแม่ก็จะได้ย่านในเดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาเลาะกันโยตามสายหัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิคาม แม่ใหญ่แล้วเว้าหยังกันสนอกว่า ตะกี้คือบังหาบัดยามคอยจะเอิ้นอีแม่ระเบียบมาซะมาแซวกันแท้ผู้เฒ่า โอ้ยน้อแม่แม่นเจ้าทรมานไหม อยู่ทางใดน้อ กาตาม จาง แม่ เอ้ยแม่มาบ่เห็นรูปร่างนกพงเสือกะบ่ตี เออว่าในมือนี้เป็นมือแม่นมาใช้ แนวใดใดโลกามาควบกันแต่งมารอทา จังว่ามา มาถอน มาฮอดอาดหน้าร้อนแม่จะได้นังเจ้า เด้อแม่ละเอียดเด้อ ว่ามาเด้อมอดอนว่าน้ามาขอดป่าปาแต่อย่าแวะเล่นดอกนังเสยว่ามา เด้อ มาเด้อ แม่ละเอียดเอ้ย เอิ้นใจกันแน่เด้อ มาเด้อแม่เด้ออย่ามาสาวอยู่ทางเคยบ่ดินหาดหน้าดอน อาไม่หลงหนทางให้รับฟังเสียงนี้ มาดีๆเคียงแขนแม่นแม่สัง ลูกสาวลูกสายลูกเขยลูกสะใภ้ หลานสาวหลานชาย ญาติพี่น้องคนใดไก่เจ้าลืมสายแม่ น้อแม่น้อสิ่งที่แล้วแล้วมาให้แม่รู้กาโทษให้อภัยบ้างอย่าใส่กรรม ว่ามา เด้ แม่เด้อ แม่ละเอียด อัฐาวันตาก่อนเอ้ย เว้าแห้งแห้งแน่ วันนี้ไหม อ้าวเด้อละแม่ในตอนนี้ดวงวิญญาณ แม่ละเอียดมาถึงแล้วลูกเด้อ แม่ให้เจ้าเอาฝ่ายมาผูกแขนพันคอ มาผูกแขนหลวงคอ เป็นตัวแทนแม่ละเอียดนี้ละไว้ให้เนาข้างดอกโยน้ำ ลาที่ขาดลงลำจังไฟจากนี้ป่าเมื่อเฮือนเจ้ารับกุศลผลบุญจังจากเมื่อดอกเมืองป่าแต่ว่าในตอนนี้แนวใดดีกะสิเบาแนวใดงามกะสิบาสิไหวพรแม่ละเอียดเบิ่งกันหน้าให้เล่าได้สุขยิ่งยิ่งสวรรค์ฟ้าแม่นบอนเดา สาธุเด้อเด้อละแม่กันแม่เจ้าตกโลกไก่พ้นจากทุกข์เด้อแม่เด้อกันแม่แม่ถึงสุขไก่สุขยิ่งยิ่งกระสมดังใจปองไอ้ได้ไปเมืองแม่นกะวันเทวดายัง ท่านไม่ไปถึงแล้วสวรรค์ท้องเป็นมองอยู่ไปหอดไก่ไปหอดหมูไปหอดโลกไปหอดเต่าไปหอดเขาโยเราไปเนาคางโยเวมันศาสติมาไว้นาพระสิอานน้องมาโปรดกันแม่โทษเจ้าบ่มีให้กลับมาเป็นแม่ของลูกเจ้าดังเขานี่เด้อเจ้า นี่ แม่ผู้ตายแล้วล่ะนะเอแม่เอ มาเด้อผู้สิของสิผูกแขนนี่แม่หันนะ กันบ่มีฝ่ายก็เอาแต่เงินก็ได้ เอกันบ่มีเงินก็เอาแต่ฝ่ายก็ได้ แต่ว่ากันเอาแต่ฝ่ายอีแม่ระเบียบยางไปใส่แล้วก็สิของตั้งแต่ฝ่ายเด้อบ่ได้ไปสวรรค์น้ำมู เอาเงินปอนใส่ยำให้เรานำ โอ้ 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 นา พัดลมสิหมุนเจ้าไรอีแม่จะยืมมาไกลไรอีแม่เอ้ย โอ้ยอีน้อยน้อม อ้าวบัดนี้อวยพรในแม่ระเบียบเรียบร้อยสิจะไม่พอแต่งบุญสาธุเด้อเบญจทิพย์เอ้ยตลอดลูกหลานตลอดคุณพ่อก็ได้บุญมือนี่ไก่ซาปง ปง ฟ้ากระเดียงในเมืองไทยได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายป่าให้พระลาน้ำโยกุศลโซรบโยทรงสมประสงค์ทุกด้านกันดีได้ดอกทั้งไม้ โอ้ยอีพ่อเอ้ยยังมาเจ้านอนความยับปันพ่อปีพาย บุญญาทิพย์เอ้ยกันแม่เจ้านอนง่าย น้องนงโลกหลานเจ้านอนอายปันพ่อผีเป่าตื่นมือเศร้ากระเป๋าเจ้ารวน แต่ง เอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ แล้วบัดนี้ พี่น้องผู้เจ้าภาพโจนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อเมเด้อพวกไม่ใหญ่พ่อใหญ่ฟังเทศโจนี่ก็คือดังกันเดียวกันไอ้มีสันและสันสูกำมังมีดีล้นมีรถยนต์มีล้อเงินขายอ้อยขายมันขายเขาขายปอปีนี้ผู้ละสามากตาอนาคตข้างหน้าสวรรค์ฟ้าแม่นบอนเนา กรรมอันใดเป็นกรรมที่บ้าหยาบ บาปอันใดเป็นบาปที่วันนาขอให้ผลพลาปัดป้อง ล่องไปขอให้สุขสบายสุขตั้งกายตั้งใจจะไปเหนือและล่องใต้กันรถยนต์รถไฟจะไปมอเตอร์ไซค์จักรยานหรือสามล้อขอให้มีรถผลโยกุศลสร้างดอกน้ำสู้กุศลโยคือว่าเป็นพยานเด้อเทวดา ลูกลูกหลานหลานแม่ โบทำบุญมือนี้แม่ ละเอียดลูกเต้าของพ่อสุพจน์เหลือกว่าหลานไปทำบุญมือนี้ไอ้บุญมีล้นป่ากันไปนาม ห้องเจริญแนวลานา สัตทา อยู่ โอ้ โอ้เอาสององค์นี้ก็ได้ดอกว่าคนสิความสิขึงไปหยังกระดอกกระเดียแท้อีพอเอ้ย โอ้ ย น้อยน้อม นี่ อาลังเทียบบอกกับบ่งูนี่แหละเนาะพอเนาะกยุกับสถานที่เฮานี่ละอปริโยศาสเนไทยที่สุดจุติแห่งการแสดงพระธรรมเทศนามาอาตมาภาพทั้งสามรูปสามพระองค์ได้ช่วยกันประคับประคองฉลองศรัทธาญาติโยมมาก็ตั้งแต่ต้นจนถึงอวสานต่างองค์ต่างก็เมื่อยแม่แล เมื่อยแอแลเนาะแม่เนาะ ไม่ออกก็เมื่อยคือกันนั่นละอัญญสวัสตภะและต่อเนาะท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพอยากจะขออ้างอิงและก็วิงบอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองโยมพ่อโยมแม่ให้มีอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาเงินก็ขอให้ไหลมากองปรารถนาทองก็ขอให้ไหลมารวมให้สมความมุ่งหวังตั้งใจนึกสิ่งใดไม่นึกสิ่งใดแล้วอันไม่เหลือวิสัยก็ให้สมปรารถนาทุกประการดังรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่กาลเวลาก็ยุติลงปลงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สา ธุ อาทิอนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค อาทิอนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค อาทิอนิจจาวัตสังขาราอุปัฏฐวายธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโค เอาอีพอเอากูไว้วันนี่แหละขึงสำเนียงเจ้ากูง่ายเจ้าเด้อจื้อไว้